หนึ่งในเจ็ด โอ้อึดจังวะ ส่วนมากผมจะชอบตายโง่มากกว่า คือแบบตายเพราะตัวเองอะ พลาดชอบพลาดอย่างนั้นบ่อยๆ โอ้ขอดีเลยแป๊บนึง เฮ้ยของดี มันก็ไม่ได้แย่นะแต่แค่แบบมันต้องรอเยอะๆอะ เนี่ยยิงใครไม่ค่อยโดนอะ ไม่น่าเอามาเลยแต่น่าจะ damage แรงนะเท่าที่ดูเนี่ยเนี่ยสองทีตาย เฮ้ยบอสเหรอ ไม่น่าใช่บอส โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ เอเลี่ยนรูปแบบใหม่ รอ อุ๊ยตาย แพ้เลยป่ะ อ๋อมีสามชีวิตลืมไป อันนี้รัวขึ้น เก็บตังค์ก่อนรอดีเลยแป๊บ เอาอันนี้กุญแจเก็บ กุญแจสำคัญมากในการอัปเกรด เพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะ อุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ผมว่าตอนนี้แพ้แง่ๆเลย อ๋อถ้าถ้าตายก็คือ skill ก็หายเหมือนกัน จากเมื่อกี้ผมยิงสองได้อย่างทีละสองครั้ง แต่ตอนนี้กลายเป็นยิงได้ทีหนึ่ง ผมยังมีไม่เพิ่มอยู่อ๋อไม่มีไม่มี เก็บทีละตัว เก็บตัวนี้ก่อนตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ยยิงจังเลยเนาะ เออ ผมว่าตอนนี้น่าจะไม่ไหวฮะเอ้ยเหลืออีกสี่ชีวิตใช่ปะ ใช่ปะเท่าที่ดู ใช่แหละ โอ้สามสามครั้งแล้วสามครั้งแล้ว มันกระจายอ่ะผมชอบแค่นั้นแหละที่เหลือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ถ้ามันไม่กระจายผมก็ไม่ใช้ เฮ้ยสีฟ้า โอ้อันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุดโอเคเจอของดีแล้ว ยิงก็รัวเร็วก็เร็วเยี่ยม อ๋อถ้าเป็นเลเซอร์คือมันจะยิงได้เพิ่มใช่ป่ะเท่าที่ผมเดาไว้ แบบเลเซอร์ข้างๆเมื่อกี้คุณเห็นป่ะ ทุกคนเห็นไหม ไปแค่นี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ช็อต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  มันมันติดเป้าหมายปะ มันติดตามไหม เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วผมว่าอันนี้ดีนะ โอเคมากลับมาทางเดิม เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ดูดูไฟฟ้าสถิตใช่ไหมไฟฟ้าสถิต มันช็อตจุดหนึ่งแล้วก็ไปโดนอีกจุดหนึ่งด้วยชอบจัง เฮ้ยเมื่อกี้ลืมเก็บไม่นะ โอ้โหแม่ง ไม่แน่ไข่อาจจะออกมาพร้อมตัวเลยก็ได้ ผมอาจจะเผลอโดนบ้าง ไม่นี้ก็ดีเหมือนกันแต่ผมลองเปลี่ยนอ๋อเหมือนกันถ้าเป็นสีฟ้าสีฟ้ามันก็จะเป็นเลสเอ่อสายฟ้าโอเคผมเข้าใจละ คือกล่องมันแล้วแต่ skill ด้วย โอ้สองอัน ฮะถ้ามีบอสสองตัวแล้วก็โอ้เจ็ดไหมนะ ต้องอยู่ระหว่างล่างมันโอเค โอ้ไม่นะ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  ตีจุด ตีจุด เฮ้ยเฮ้ยหมดหมดแป๊บนึง โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ตัวนี้ เฮ้ยเริ่มเริ่มถี่แล้วนะ ดี ผมต้องกล้าๆกลัวๆหน่อยไม่รู้เลยหัวใจเท่าไหร่ อุ้ย อยู่ๆจะแตกก็แตก ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยโอ้โหเอเลเซอร์นี่อีกแล้ว เฮ้ยผ่านปะผ่านแล้ว เยี่ยม ห้านาทีห้าสิบเก้าวิเกือบหกเกือบหกนาทีแน่อีกขาดนาทีเดียวเอง พนักงานส่งไก่ในยานอวกาศได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมีสิบสองเว็บ ไปเริ่มภารกิจกัน ปิ้ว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 เก็บไก่ ตากระตาก ยิงดักแม่งเลย ดีเลยแป๊บ ทำไมไก่พวกนี้มันชอบให้เรายิงกันจังเลย สีเหลืองนี่คืออะไรนะลืม อ๋อเลเซอร์เหมือนกัน สีเขียวล่ะ โอ้สีเขียวนี่นี่ห่วยแตกมาก สีเขียวห่วยแตกมาก ยิงก็ช้า damage ก็ไม่มี เนี่ย damage ไม่มีเลยอะ ไม่น่าเปลี่ยนเลย ถ้าเปลี่ยนแล้วมันมันเสียด้วยนะ overheal แป๊บหนึ่ง รอดีเลย ฉันไม่แกหนีหรอก <laughs> ตายโง่จนได้ แล้วหัวใจเราแล้วปะเมื่อกี้มีห้าดวง ก็ห้าดวงเท่าเดิมนี่ หรือผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ ลองตายทีดิ อ๋อใช่ คือดาวอ่ะ คือหัวใจ อ๋อ เหมือนเหมือนใส่ perk อ่ะ แต่หัวใจเราก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สามดวงเหมือนเมื่อก่อนละ มีทั้งหมดแล้วแต่ที่เราใส่เลย โอเค เข้าใจละ แต่ skill มัน เปลี่ยนอาวุธได้ไหมอย่างน้อยเป็นสายฟ้าก็ยังดีอ่ะ อย่างน้อยแค่เลเซอร์สีแดงก็ได้ ต้นเกมก็ดี ผมสัญญาจะไม่เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวอีกเลย แม่งมีความดีเลยอะ damage ก็ไม่มี ยิงก็ช้าอีกต่างหาก เฮ้ย โอ้โห สองอัน โอเค ยังไงก็ต้องใช้แล้ววะ เลเซอร์โง่โง่ หรือมันจะดีตอนหลังๆก็ได้แบบจำนวนเน้นจำนวนมากกว่า แต่มันยิงช้าอย่างเงี้ยให้เน้นจำนวนได้ไงอะ คิดไงกับการเป็น pro player มือเกมไก่วะ <laughs> เป็น pro player เกมเนี้ย เล่นแบบโหดๆเถื่อนๆอะ เฮ้ยไก่ตัวนั้นกัน เฮ้ยสีน้ำเงินสายฟ้าป่ะ ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเออดีกว่าเมื่อกี้เยอะอะ อย่างน้อยมันก็ยิงรัวอะ โอเครอ รอคุณดาวแป๊บ โอ้มากขึ้น มากกว่านี้เร็วกว่านี้อีก เฮ้ยยังเหลืออีกอันหนึ่งนี่หว่า โอเค เฮ้ย Easter egg เหมือนไข่อีสเตอร์เลย สีแดงนี่คือโอเค เออก็ก็ดีแต่ผมว่าอันนี้ดีอันเมื่อกี้ดีกว่าวะ แค่ลองเก็บเล่นๆจำไว้อย่าเก็บสีเขียวอย่างเดียวที่เหลือได้โอเคตายห่า เกมเกมนี้เมื่อสมัยก่อนผมว่ามันมันมันไม่มี skill เสริมอะแล้วก็ไม่มี perk ด้วย เออชอบเวอร์ชันใหม่นี่แบบน่าเล่นมาก คือน่าเล่นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะ ไข่อวกาศ เฮ้ยสีชมพูนี่คืออะไร เออ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ดี เออ ได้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  มามา เฮ้ย สองอันเลยเหรอ บอสแล้วใช่ป่ะ ใช่บอสแล้ว โอเค ผมเข้าใจละ คือมันจะยิงสีเขียว เอ้ย สีแดงมาก่อน เปิด เสร็จแล้วมันจะเอาสีเขียวตาม นั่นไงจริงๆด้วย ยิงที่ตัวมันอย่างเดียว ยิงปืนไม่ไม่ไม่มีผล ยิงปืนไม่มีผล โอเค ค่อยยิงไป ค่อยๆยิงไป ต่อไปเรื่อย เออ ระเบิดไปสิไอ้ง่าง จบยัง Stage clear ยังไม่จบใช่ป่ะ โอเค จบละ ปกติมันต้อง Mission Complete ดิ Mission Complete เฮ้ย หรือยังไม่จบ นั่นไงเดาไว้แล้ว แม่งยังไม่จบ โอ้เจ็ดต่อสิบสอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ตั้งหลักไม่ทัน ขอเวลาสักครู่ เสียงพู แอะ เหลือสองชีวิตนะเนี่ย ต้องระวังตัวละ ไม่ได้ละ เฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ พอแมปแมปมันมันกว้างแล้วมันผมมองยากไง ตรงนี้อันตราย โอ้ มีระบบแบบ เอ่อ สีฟ้าคือไอ้นี่ คือจุดที่มันจะเปลี่ยนหน้ามัน โอ้ เฮ้ยแจ๋วดีว่ะ ตอนนี้บ่นไม่ได้แล้ว เหลือ เหลือ เหลือแต่ชีวิตเดียวละ ยิงไก่ก่อนใช่ปะ คือต้องหลบไปตรงนั้นไปด้วย โอเค อย่าอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นค่อยๆไป พี่แจ๋วดีว่ะ มันมีระบบเยอะกว่าตอนภาคภาคก่อนๆที่เราเล่นกันอะ สีแดงดีกว่า เก็บ มายืนอะไรตรงนี้เรา ค่อยๆยิงค่อยๆยิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทำไมอยู่ดีกลายเป็นเกมเคร่งเครียดเฉยเลยวะ โอ้แล้วจะไปชนมันทำไมเราโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร mission fail เดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนอาวุธแล้วเดี๋ยวก็จะเล่นแค่ไอสายฟ้ายาวๆทั้งเกมเลย มีเกิดใหม่ปะโอเคไม่มีเกิดใหม่ โถ่เอ้ยแม่ง ติดลบเลยสกอร์ <laughs> ติดลบเลย